I'm so tired of being
ขอบสนาม TOP สิบ วันนี้ขอเสนอต่อ สิบ เรื่องราวน่าจดจำของวงการฟุตบอลประจำซีซั่น สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด คลิปนี้ไม่มีคำว่าฮาแต่จะพาไปดูอะไรที่น่าประทับใจกันบ้าง หากดูแล้วประทับใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ เรื่องแรกเมื่อยามเพื่อนร้องไห้โลกของวงการฟุตบอลเมื่อวันใดมีฝ่ายชนะแน่นอนว่าวันนั้นก็ย่อมมีฝ่ายที่พบกับความพ่ายแพ้แต่มันก็มีไม่มากนักที่เราจะเห็นผู้ชนะปลอบประโลมเพื่อนร่วมอาชีพในวันที่พบกับความพ่ายแพ้ซึ่งในซีซั่นที่ผ่านมาเหตุการณ์ที่น่าจดจำก็คงหนีไม่พ้นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่บาร์เซโลนาเจอกับหมาลายยูเวนตุสซึ่งหลังจากยูเว่ล้มเจ้าบุญทุ่มได้แบบไม่เสียสักประตูเดียวภาพอดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างดานิเอล อัลเวสที่เข้าไปปลอบหัวใจของรุ่นน้อง Naymar ที่กำลังร้องไห้เสียใจอย่างถึงที่สุดซึ่งภาพนี้มันนับเป็นความสุดยอดและน่าประทับใจของวงการลูกหนังจริงๆ เรื่องที่สองถึงยามอำลานักฟุตบอลทุกคนต่างมีวันที่เริ่มต้นและก็ต้องมีวันที่เลิกราซึ่งในซีซั่นที่ผ่านพ้นไปนั้นก็มีเหล่าซูเปอร์สตาร์มากมายต่างต้องปิดฉากอาชีพเพื่อหลีกทางให้เด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาสร้างสรรค์ผลงานแทนและแน่นอนว่าเหล่าบรรดานักเตะที่สร้างชื่อสร้างผลงานไว้ในระดับสูงก็มักจะต้องมีงานอำลาที่เต็มไปด้วยเสียงกู่ร้องของแฟนๆที่สดุดียกย่องจนเราได้เห็นภาพนักเตะปลื้มปิติไปจนถึงการเสียน้ำตากับสิ่งที่เขาได้รับแน่นอนว่ามันคือโมเมนต์ที่สุดวิเศษสำหรับโลกฟุตบอลที่ต้องมีมาทุกปีไม่มีว่างเว้นและก็คงจะเป็นแบบนี้ตลอดไปเพียงแต่ว่ามันจะอยู่ที่ใครเท่านั้นเอง
My once pleasant dreams, your voice.